ส่วนวิธีการที่จะทำให้โช๊ค monotube เนี่ยมันนั่งสบายได้ด้วยมีนะครับ ก็คือเทคนิคการเลือกสปริง อันนี้คือสปริงYss นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่าง แต่นี่เป็นสปริงหน้าหลังคนละแบบครับ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงคืออ๋อนี่ได้ละ อย่างอันนี้ครับ สปริงเนี่ยมันมีสองลักษณะอย่างที่เห็นอันนี้ครับ ก็คือว่าอันนี้มันสั้น อันนี้มันยาวครับ อันนี้เป็นสปริงหลัง อันนี้เป็นสปริงหน้า Fortuner อันนี้เป็นสปริงหลัง Fortuner เหมือนกัน ยาวสั้น ยาวสั้นมีผลอะไรนะครับ ก็คือถ้ายาวเนี่ย สมมติว่าโช๊คอัพเรามีความยาวเท่านี้ แล้วก็สปริงมีความยาวเท่านี้ นั่นหมายถึงว่าโช๊คอัพจะโดนสปริงดันขึ้นอยู่เยอะตลอดเวลา แต่ถ้าเราเอาสปริงสั้นลงนะครับ ก็มีผลเหมือนโช๊คอัพมันยาวขึ้น สปริงจะดันลดลง ซึ่งมีค่าความแข็งลดลง แล้วก็จะมี rebound compress ลดลงด้วย การที่เราเลือกเอาโช๊คอัพพวก monotube ซึ่งมีแรงต้านสูงอยู่แล้วเนี่ยไปใช้ไม่ควรใช้สปริงอ่อนๆและสั้น เพราะว่าตัวมันเองมีความหนืดสูง แล้วก็ช่วงล่างนี่ต้องการจังหวะการยืดขึ้นของสปริงเข้าไปช่วยโช๊คอัพด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็น นุ่มแต่กระแทกนะครับ อย่างตัวอย่างคันนี้เนี่ย MG คันนี้คือนุ่มนุ่มแต่กระแทกนะครับทำการแก้ไขวิธีถ้ารถนุ่มแต่กระแทกแก้ไขก็คือว่าเอาสปริงที่มีความยาวแล้วก็มีความอ่อนใส่เข้าไปแทนเพื่อสร้าง rebound เข้าไปข้างในและสร้างแรงต้านขาขึ้น แต่ต้องไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ ส่วนโช๊คอัพ monotube พวกนี้ต้องใช้สปริงอย่างที่บอกครับยาวแล้วก็อ่อนนะครับ เพื่อสร้างแรงดันแรงต้านไปรับกับโช๊คอัพนะครับ ส่วนสปริงสั้นมีเอาไว้ใช้ทำอะไร อันนี้มีเอาไว้สำหรับรถคันที่ขาด compress คือโคลงมากๆ การที่รถโคลงมากๆ เราเปลี่ยนสปริงสั้นเข้าไป มีผลทำให้1ก็คือศูนย์ถ่วงเตี้ยลงรถมันเตี้ยลง2สปริงสั้นเนี่ยมันจะมีความสั้นมันจะไม่โยกกลางๆเลยนี้นะครับ แล้วก็ข้อ3คือว่า สปริงสั้นมันมีผลทำให้ไม่มีแรงต้านขาขึ้นเยอะ ก็คือจะ rebound ลดลงทำให้รถลดการโคลงลง คือถ้าอยากให้รถโคลงลดลงเปลี่ยนสปริงสั้น ถ้าอยากให้รถนิ่มขึ้นเปลี่ยนสปริงยาวและอ่อนครับอันนี้ ส่วนราคาครับ ถ้าเป็นโช้ค monotube ขอย้อนหลังมานะครับ ก็อยู่ในระดับ 20,000 ตั้งแต่ 18,000 ขึ้นมาเนี่ยดีได้แล้ว จนถึงระดับเป็นแสน ส่วนสปริงนี่ก็เริ่มเล่นตั้งแต่8-9 พันก็ได้แต่ขอให้เหมาะสมอย่างที่บอกครับว่าสั้นหรือยาวก็เลือกให้ถูก สปริงมีตั้งแต่ราคา 6,500 ไปจนถึง 18,000 นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากการเลือกโช๊คอัพและสปริงที่สร้าง rebound ให้เหมาะสมแล้วนะครับ ยังมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้อันนี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนงงๆสงสัยว่าไอ้สองอันนี้มันจะใช้อะไรได้ยังไง เหล็กแท่งหนึ่งกับยางอันหนึ่งนะครับ อันนี้อธิบายได้อย่างนี้นะครับ กันโคลงหน้าของรถเรากันโคลงหน้าหลังเนี่ยเวลามันมาติดรถเนี่ยมันทำงานมา มันจะเป็นไอ้ตัวนี้อยู่ที่ปลายกันโคลงนะครับ มันจะอยู่มุมประมาณนี้ตั้งๆอย่างนี้ครับ พอเราโหลดเตี้ยลดลงนะครับ ตัวอย่าง กันโคลงมุมมันจะลงมาอย่างนี้ ถ้ากับว่ามันทำงานลดลงทันที การที่เราใช้ตัวนี้คือมันยืดขยายได้ สามารถปรับระยะชดเชยค่ากันโคลงที่สูญเสียไปจากการติดความสูง อันนี้กรณีที่ 1 หรือกรณีที่ 2 ผมเอามาใช้คือ ในการปรับบวกลบเปอร์เซ็นต์การทำงานกันโคลงให้ทำงานมากขึ้นหรือน้อยลง เพื่อให้เข้ากับโช๊คอัพกับสปริงนั้นๆนะครับ เช่นว่าเราใช้โช้คฟ็อกซ์นะครับ สปริงโดบินสัน ถ้าโช้คฟ็อกซ์มันหนืดมาก สปริงโดบินสันมันแข็งมาก การที่กันโคลงยังแข็งเท่าเดิมเนี่ยมันทำให้สถานรอยต่อถนนมหาศาล การปรับตรงนี้เข้าไปก็คือปรับเปอร์เซ็นต์การทำงานกันโคลงบวกลบให้เข้ากับช่วงล่างชุดนั้นๆนะครับ ส่วนอันนี้ original มันคือ buffer ชื่อมันนะครับ หรือ urethane cushioning อันนี้เขาใช้สำหรับเริ่มต้นคือสำหรับรถสปริงล้า เราใส่เข้าไปมันอยู่ระหว่างร่องสปริงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ insert ภาพไปดูมันอยู่เข้าไปในร่องนี้ มันก็คือทำให้สปริงแข็งขึ้น อันนี้ข้อที่หนึ่งที่คนเข้าใจกัน ข้อที่สองอันนี้ไม่มีใครทราบครับ คือการที่เราใส่เข้าไปในข้อต่างๆ เนี่ย มันจะปรับจังหวะการขึ้นลงของสปริงให้เปลี่ยนไป เช่น ขึ้นช้าลง ขึ้นเร็วขึ้น ลงง่ายขึ้น ลงช้าขึ้น คือถ้ารถมันมี rebound น้อย เราใช้ที่ไปปรับจังหวะให้สปริงมันขึ้นยากขึ้น ก็เท่ากับโช้คมี rebound เพิ่มขึ้น ถ้าสปริงโช้คมันมี compress น้อย เราใช้ตัวนี้ปรับ compress คือให้มันลงยากขึ้น ก็ทำให้ feeling มันดี สรุปคือตัวนี้เหมือนกันเหมือนตัวปรับแข็งอ่อนสปริงไว้ง่าย ปรับจังหวะการขึ้นลงของสปริงให้เร็วหรือช้านะครับ อันนี้จะได้ตอบได้ว่าทำไมมันถึงดีในเซตสองอันนี้ที่ใช้ อันนี้เป็นศาสตร์ที่ไม่มีนะครับในตำรา แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดค้นได้เองใน 17 ปีที่ผ่านมา ส่วนอันนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าการเลือกโช๊คอัพ สมมุติว่าเรามาเลือกโช๊คอัพแล้วโช๊คอัพยาวหรือสั้น เราจะเลือกอะไรดี สั้นไปนิดนึงกับยาวไปนิดนึงครับ เดี๋ยวมาพูดต่อครับ พักก่อนนะ ร้อนว่ะแว่นเท่ไหมฮะ อ่าฮะ มือสนธิว่ะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ย ดูดิ